ดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับการปั้นพญานาคอยู่นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วหรือว่าคลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ ขึ้นโครงเหล็ก นะครับยังไม่เสร็จนะครับขึ้นโครงเหล็ก ปรากฏว่าวันนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับโครงเหล็ก เนี่ยโครงเหล็กด้านบน แล้วก็มามัดตะข่ายนะครับเนี่ย นะครับนี่คือการมัดตะข่าย มัดตะข่ายนี่เราก็ใช้ตะข่ายลวดนะครับ เนี่ยตะข่ายลวดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็พัน รอบๆแล้วก็ใช้ลวดมัดนะครับ ซึ่งหลายๆช่างก็ ใช้เป็นตะข่ายพลาสติกนะครับ ซึ่งตะข่ายพลาสติกนี่ก็มัดง่ายนะครับยืดหยุ่นแล้วก็ รัดแน่นด้วยนะฮะ แต่บังเอิญไม่ วันนี้ไม่มีตะข่ายพลาสติกก็เลยใช้ตะข่ายลวดมัดนะครับตะข่ายลวดมัดนี่ก็จะแน่นนะฮะแล้วก็จะแข็งแรงกว่า เพราะว่ามัน เป็นลวดแล้วก็เหล็กนะครับ ก็เหลืออีกเยอะนะครับ ด้านบน ก็อยู่ประมาณสัก30นะ30ตัวได้นะครับที่กำลังจะทำ ตอนนี้ก็ได้ไป เนี่ยวัดไป2วันได้ไปตัวหนึ่งนะ พญานาค5เศียรนะครับ เนี่ยมันก็เหลืออีกฝั่งนี้นะครับยังไม่เสร็จ นี่ฝั่งนี้เริ่มมัดแล้วครับ นะ ก็ใช้เวลาอีกหลายวันนะครับ กว่าจะเสร็จ ก็ ขึ้นโครงเหล็กไว้นี่เยอะนะครับ ช่างก็ทำไปคนเดียวไปเรื่อยๆ เหล็กก็ ใช้เหล็ก2นะครับดัด ทำเป็นโครงขึ้นมานะครับ จริงๆทำยากมากนะครับเพราะว่าเป็นเหล็ก มาตรฐานเต็มขนาดนะครับเป็นเหล็ก2ที่แข็งมากนะครับ ที่จริงก็ไม่ต้องใช้เหล็ก ที่ ใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับใช้เหล็ก2ที่ไม่เต็มก็ได้นะเพราะว่ามันจะดัดง่ายแล้วก็ขึ้นไปตามรูปร่างนี่ขึ้นง่ายนะครับเพราะว่ามันอ่อน แต่นี่ ทางวัด อยากได้มาตรฐานก็เลยสั่งเหล็ก มาตรฐานมานะครับ มันก็เลยทำให้การดัดเหล็กของเรานี่ยากขึ้นไปอีก เพราะว่ามันแข็งนะครับเหล็ก แข็งแล้วมันจะทำยากมาก ดัดไม่ได้ดัดยากดัด บอกง่ายสุดยอดนะครับ ดัดนี่ก็ปวดเนื้อปวดตัวกันทั้งนั้นนะครับ กว่าจะเสร็จ ไม่ธรรมดา อันนี้ก็เพื่อต้องการความแข็งแรงนะครับ ก็เลยต้องใช้เหล็ก2มาตรฐาน จริงๆไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะ เอาเหล็ก ไม่เต็มก็ได้นะเหล็ก ถูกๆมาดัดนี่มันจะทำให้งานมันดัดง่ายแล้วก็ไวขึ้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เอามาให้ชมกันเล็กๆน้อยๆ